ทาวน์โฮมสวยตกแต่งใหม่
ศุภาลัยโนโววิลล์
ทำเลดีเดินทางสะดวกสบายการอยู่ใกล้วงแหวนบางใหญ่ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง
โครง
ตัวบ้านตกแต่งใหม่เฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็ม เรียกว่าเป็นบ้านพร้อมอยู่อีกหนึ่งหลังเลยค่ะ อยู่ใกล้แหล่งงานและห้างสรรพสินค้า
ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต
หลังมุม 29 ตารางวา 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำใกล้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่นี่อยู่ใจกลางเมืองและใกล้แหล่งงานอีกมากมายชอบบ้านพร้อมอยู่ต้องหลังนี้เลยค่ะ
ใกล้ ใคร
มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังเป็นบ้านหลังมุมมีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ
ใกล้
สนามไดฟ์345 ดูโฮมบางบัวทอง โรงเรียนสารศาสตร์ไทยวัสดุบางบัวทองสถานีรถไฟฟ้า
ใกล้ ใกล้
MRT คลองบางไผ่จะเดินทางเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองก็เดินทางสะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ ตัวบ้านมีความโปร่งโล่งสบายห้องนอนและห้องโถงแต่ละห้องกว้างมากๆค่ะ
ห้อง หลัง
เป็นวิวแบบธรรมชาติด้วยนะคะ หน้าบ้านจอดรถได้2คัน ข้างบ้านเหลือต่อเติมได้ใจทักแชทตอนนี้เลยค่ะ
สน